คุณตัดสินใจที่จะกุมมือผู้หญิงคนนี้ และดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิต ตอนนั้นคุณบอกหัวใจตัวเองยังไง
มันก็แค่คิดแค่ว่าก็คนเนี้ยครับ คนนี้จริงๆก็ไงก็ต้องคนนี้ ใช่ คือมันมีแค่ว่าคนนี้อยู่ในหัวอย่างเดียว
คุณแนทครับ มองตาผู้ชายคนนี้ครับ คุณอยากจะบอกอะไรผู้ชายคนนี้ที่เขาจะอยู่ข้างๆคุณไปตลอดชีวิต
ก็ ขอบคุณที่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดนะคะ แล้วก็ พูดจริงทำจริงไม่เคยไม่เคยผิดคำพูด แล้วก็ก็ขอบคุณคุณพ่อปณชัยด้วยนะคะ ที่เลี้ยงดูบาสมาเป็นอย่างดีให้บาสเป็นผู้ชายที่อบอุ่นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รักแนทครับ รักแนทครับ บารักแนทครับ
ผู้สมรู้ร่วมคิด ต้องอยู่กันตลอดไป ไปตลอดชีวิต ให้ปากช่วยเป็นพยานไว้ด้วยกันจงพิษ จากนี้ไม่ว่าเมื่อไรห้ามไม่ใครใกล้ชิด ต้องอยู่กันเป็นคู่ชั่วชีวิต ต่อไปนี้เราต้องมานอนข้าง พาไปเที่ยวในวันว่าง บางเวลาที่ป่วย เธอต้องช่วยมาเล่นเป็นหมอ ต่อไปนี้เธอต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่ามีฉันรอ ต่อไปนี้ไม่เลิกเกเรและน่าดู หรือว่าฉันนั้นก็ผิดที่ติดใจรักเธอ เธอน่ะเองก็ต้องผิดที่ทำให้ละเมอ เหมือนว่าต่างก็รักว่าต่างก็ชอบต้องมอบตัว เราตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ต้องอยู่กันตลอดไป ไปตลอดชีวิต ให้ปากช่วยเป็นพยานไว้ด้วยกันจุมพิษ จากนี้ไม่ว่าเมื่อไรห้ามไม่ใครใกล้ชิด ต้องอยู่กันเป็นคู่ชั่วชีวิ
บาสรักแนทนะครับ แล้วก็รักมากด้วยครับ
ต
แล้วก็อยากจะฝากบอกพ่อกับแม่แนทนะครับ ว่าบาสไม่คือลูกสาวนะครับ ขอบคุณครับ
เออจริงๆไม่ไม่ได้แบบว่าจะคิดว่าให้เขาแบบมาคุมเราไปแล้วแบบยังไงแต่ว่าคิดว่า เราสองคนสามารถเติบโตไปด้วยกันได้มากกว่า
พร้อมทุกคน ว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปจะเป็นใครพร้อมแล้วสามสองหนึ่งว่าที่เจ้าสาว คุณแอนคุณแอนมองอีกทีเขาบอกว่าถ้าไม่โยนจริงๆฉันทุกคนช่วยกันนะพร้อมกันใน สามสองหนึ่งเจ้าสาวคนต่อไป ผู้หญิงคนนี้